สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Enjoy Craft นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาทุกคนมาทำต่างหูไฮเดรนเยียน่ารักน่ารักแบบนี้กัน สำหรับอุปกรณ์หลักๆในวันนี้นะคะก็จะเป็นนี่เลย ตัวนี้จะเป็นฟิล์มหดนะคะ ด้านนี้จะเป็นแบบด้านนะคะ ส่วนข้างนี้จะเป็นแบบเรียบแล้วก็เงานะคะ ขั้นตอนการทำจะเป็นยังไง ไปชมกันเลยค่ะ
เริ่มจากการวาดรูปดอกไฮเดรนเยียก่อนนะคะ อันนี้เราร่างแบบไปเรียบร้อยแล้ว เราจะทำทั้งหมดสามสีนะคะ สีชมพู สีม่วง สีฟ้าค่ะ อ๋อ แล้วก็อย่าลืมใบด้วยนะคะ ในการวาดรูปฟิล์มหดนะคะ เราจะใช้ด้านที่ไม่เรียบนะคะ เพื่อวาดรูป มันจะทำให้เราวาดรูปง่ายขึ้นค่ะ พอเราระบายสีอะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว เราก็จะตัดตามรูปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะใช้สว่านมือนะคะ เจาะรูตรงกลางดอกไม้เพื่อใส่เกสรของดอกไม้ค่ะ แบบนี้นะคะ วางให้ตรงกลาง แล้วก็เจาะค่ะ ที่เอาโฟมมาลองเพราะว่ามันจะเจาะง่ายกว่าเจาะบนพื้นยางนะคะ เจาะให้หมดทุกดอกเลยนะคะ ส่วนใบเราก็จะเจาะใกล้ๆขอบนิดนึงค่ะ เพื่อเอาไว้ร้อยห่วง เสร็จแล้วขั้นตอนนี้เราจะเป่าลมร้อนกันค่ะ เอาไม้แหลมหรืออะไรก็ได้ที่แบบว่าสามารถทนความร้อนได้นะคะ มาเสียบไว้ตรงกลาง แล้วก็ใช้ไดร์เป่าลมร้อนเป่าแบบนี้นะคะ จนกว่าฟิล์มจะหด พอฟิล์มมันหดได้ที่แล้วเนี่ย เราก็ใช้นิ้วนะคะ จัดทรงดอกไม้ให้มันงุ้มเข้านิดนึง ให้มันสวยงามค่ะ จัดตอนร้อนๆนะคะ เราก็จะได้ดอกไม้ที่โค้งสวยแบบนี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่เกสรดอกไม้กันนะคะ โดยเราจะใช้พินหัวหมุดแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปตรงรูที่เราเจาะไว้เมื่อกี้นะคะ แบบนี้ค่ะ เราจะใช้คีมนะคะ ตัดความยาวของหมุดออกสักครึ่งหนึ่งนะคะ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้คีมม้วนนะคะ ม้วนปลายพินให้เป็นห่วงวงกลมค่ะ ต่อไปเราจะรวมดอกไม้ให้เป็นช่อนะคะ โดยการใช้ห่วงเบอร์สามมิลค่ะ ใส่ดอกลงไปประมาณสี่ดอกนะคะ คะคะสีกันไปค่ะ นี่นะคะ เราจะทำทั้งหมดประมาณหกชิ้นค่ะ ทีนี้เราก็จะรวมช่อดอกโดยการใช้ห่วงวงกลมเบอร์ห้ามิลนะคะ ใส่ดอกลงไปประมาณสามช่อนะคะ แล้วก็ใบอีกหนึ่งใบค่ะ ทำทั้งหมดสองชิ้นนะคะ ต่อไปเราจะประกอบต่างหูกันนะคะ เราจะใช้โซ่ยาวห้าเซนค่ะ แล้วก็ประกอบเข้ากับดอกไฮเดรนเยียของเราแบบนี้เลย อีกด้านหนึ่งเราก็จะประกอบเข้ากับต่างหูนะคะ
เสร็จแล้วนี่นะคะ ดอกไฮเดรนเยียมันก็จะมีประมาณ สาม สีถึง สี่ สีประมาณนี้นะคะ เท่าที่เคยเห็นก็จะมีสีม่วง สีชมพู สีฟ้า แล้วก็สีขาว ประมาณนี้เนาะ ที่ที่เราเห็นกันบ่อยๆนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปทำตามกันเยอะๆนะคะ ยังไงถ้าใครชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครสำหรับวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย